ครับจากหลายๆโพสต์ที่เราอัปเดตถึง การกินนมแม่นะครับของทั้งกันยาและธารินเนี่ยซึ่งเป็นภาพที่จำติดตาของทุกๆคนเลยว่าช้างน้อยทั้งสองเชือกเนี่ยก็พยายามที่จะแบ่งกันกินนมบ้างแย่งกันกินนมบ้างรอคิวกันกินนมบ้างต่อสู้กันเพื่อกินนมบ้าง ในฝั่งด้านซ้ายของแม่นะครับจนถึงจุดหนึ่งผมคิดว่าสงสัยต้องมาอธิบายกันแล้วล่ะว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย กันยาเนี่ยเขาเริ่มต้นโดยการเรียนรู้ในการกินครั้งแรกๆแล้วก็เข้าฝั่งซ้ายแล้วเขาก็จำแล้วเขาก็ทำได้เฉพาะด้านซ้ายซึ่งผมก็บอกกับทีมงานทุกคนว่าโอเคมันไม่เป็นไรซ้ายก็ได้ เอาที่นางสบายใจกินซ้ายก็กินซ้ายแล้วก็ ยังไม่ต้องไปฝืนไปกดดัน ขอให้เราได้ตามเป้าหมายก็คือกันยาได้นมแม่นะครับ อย่างเพียงพอส่วนธารินนี่ไม่ต้องห่วงเลยคือธารินเนี่ยเขามีทักษะในการกินตั้งแต่เกิดแล้วธารินกินนมแม่ตั้งแต่ ไม่ถึง30นาทีตั้งแต่หลังจากเกิดอ่ะคือเป็นช้างที่มีพัฒนาการไวในทุกขั้นตอนเลยแล้วตอนนี้ธารินก็คล่องที่จะกินนมทั้งซ้ายและขวาแต่ ในช่วงจังหวะที่มีกันยาอยู่ด้วยเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีพฤติกรรมนั่นแหละของธารินที่จะต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องกินตรงนี้เหมือนกันนะครับคราวนี้เราก็อยากจะ พามาอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจกันว่าช้างเนี่ย มีถนัดซ้ายและถนัดขวา คล้ายคลึงกับมนุษย์เลยถนัดที่จะเข้าทางด้านซ้ายถนัดเข้าที่ด้านขวาหรือมีพฤติกรรมการม้วนงวงไปทางซ้ายหรือทางขวา เช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ ส่วน ด้วยอนาโตมีของช้างเนี่ยเต้านมทั้งสองเนี่ยมันจะอยู่ที่ ระหว่างขาหน้าก็คือถูกขนาบด้วยขาหน้าทั้งสองเพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่แม่ช้างยืนเต็มๆแบบสี่เท้าเนี่ย ค่อนข้างยากเลยแหละที่ลูกช้างโดยเฉพาะลูกช้างที่เกิดใหม่ๆแล้วยังไม่ได้แข็งแรงมากที่จะดันหรือว่าจะเบียดจนถึงหัวนมหรือเต้านมได้เนี่ยก็จะ ยากที่จะเข้าถึงเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ลูกช้างจะดูดนมได้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่แม่ช้างเนี่ยก้าวเท้า ด้านใดด้านหนึ่งไปข้างหน้าทำให้เกิดองศาที่มันเปิดนะครับก็คือเปิดในช่วงของ ขาแล้วก็ทำให้ ลูกช้างเนี่ยเข้าถึงเต้านมหรือหัวนมได้อันเนี้ย จะเป็นพฤติกรรมของแม่ช้างที่ลักษณะว่าเอื้อหรือช่วยให้ลูกช้างได้กินนมได้ซึ่ง แม่วันดีเนี่ยดีมากทุกครั้งที่กันยาเข้าเนี่ยแม่วันดีจะสเต็ป ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทีมงานด้วยแหละพวกควานแล้วก็พี่เลี้ยงที่จะคอย ขอคอยบอกหรือคอยแตะ แม่วันดีให้สเต็ปเท้านะครับให้เปิดเท้าทำให้ กันยาเนี่ยดูดนมได้เพราะฉะนั้นทันทีที่แม่วันดีเปิดเท้าด้านหนึ่งเพื่อให้กันยาดูดนมได้เนี่ยอีกด้านหนึ่งมันจะถูกปิด สรุปแล้วคือมันยากมากที่จะทำให้ดูดเต้าซ้ายหรือเต้าขวาได้ในเวลาเดียวกัน เพราะว่าถ้าก้าวเท้าซ้ายปุ๊บเนี่ยยังไงเต้าด้านขวามันจะถูกปิด เพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า ในขณะที่กันยาดูดนมฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่ยากนะครับ ก็ ธารินเองก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ฉันได้ดื่มเหมือนกันก็เลยมาต่อคิว หรือไม่ก็มาเบียดมาแย่ง ซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่เข้าใจได้นะมันเป็นเรื่องของลูกช้างนะอายุยังน้อยนะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งมันก็จะมีช็อตหนึ่งที่ทั้งธารินและกันยาเนี่ย กินนมซ้ายขวาของแม่พร้อมกันไอตอนที่กินนมซ้ายขวาของแม่พร้อมกันเนี่ย หลาย ๆ ครั้งส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของแม่วันดีเนี่ยเปิดเท้าให้กันยากินได้ง่าย แล้วก็ฝั่งของธารินอ่ะยากยากเสมอ มันมีช็อตธารินเนี่ยพยายามมากพยายามชนิดที่ว่าทั้งดันถึงขั้นว่ายกขาหน้าสองขาลอยอ่ะ อันนี้ถ้าไม่ใช่ธารินทำไม่ได้นะ ว่าทำได้ขนาดนั้นคือพยายามที่จะกินนม สรุปแล้วก็คือ ด้วยเต้านมซ้ายขวาและด้วย anatomy ของแม่ช้างเนี่ยตำแหน่งของการยืนแล้วเนี่ย การที่จะลูกช้างกินนมสะดวกทั้งซ้ายและขวาในเวลาที่พร้อมกันนะทำได้ยากนะครับ แม่ช้างก็จะเปิดขาด้านหนึ่งทำให้ด้านหนึ่งเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็นด้านซ้ายเนี่ยแหละเพื่อเอื้อให้กับกันยากินได้นะครับ ก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรครับ กันยาเขากินฝั่งเดียวก็ไม่เป็นไรเขาก็ได้นมในปริมาณที่เขา จำเป็นต้องได้ลักษณะแบบไม่ขาดนะครับ แล้วก็ส่วนธารินนี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าธารินมีความสามารถในการกินได้ทั้งเต้าซ้ายและเต้าขวา แล้วก็มีอัตราการเติบโตทั้งคู่นะครับ มีอัตราการเติบโตที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ เราก็ยังต้อง maintain ลักษณะนี้คือให้ลูกช้างได้กินนมไปตามนี้ก่อนนะครับ ขอใช้โอกาสนี้ในการอธิบายนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เราจะช่วยช้างไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ